ได้กระเป๋ามาใหม่อีกแล้วทุกคนของมอสตูมคือแบบสวยมาก วันนี้ มาแกะตามครูนุชเลยนะคะ เพิ่งแกะใช้ครั้งแรกค่ะทุกคนคือน้องแบบน่ารักมาก คนดูสิ มีช่องหลายช่องเลยอะ ข้างในจะมีช่องซิป แล้วก็จะมีช่องไว้ใส่ของจุกจิก น้องจะเป็นแบบ สะพายข้างนะคะ ทุกคนวัสดุดีมาก ราคาถูกมากสีแบบสวยมากดูแพงมากๆเลยอะ น่ารักมาก รีบไปกดกันนะคะ ตอนนี้เขากำลังจัด flash sale นะคะทุกคนน่ารักมากข้างหน้าใส่ของได้แบบ เยอะมากจะใส่ card ใส่พวงกุญแจ ใส่AirPods ได้หมดเลย ใส่ของได้เยอะจุใจมากๆค่ะทุกคน คือชอบมาก แถมวัสดุดีด้วย ดู ซิปลื่นอีกด้วย สี glam ด้วย match ได้กับทุกชุดนะคะ ต้องรีบไปจัดแล้วครูนุชแปะพิกัดไว้ให้นะคะ